เขาบอกว่าเขาแฟนคลับพี่อะไร
เอาจริงป่ะ
พี่รู้ไหมว่าพี่อยู่งานที่ยิ่งใหญ่มากๆ
เดี๋ยวก่อนพี่เขาจะมาสัมภาษณ์แกเป็นช่องอวยพี่เขาเฉย
create มาก <laughs> เต็มเลยครับ
เอาน้ำด้วยนะ
ลุ้นนะฮะระทึกแอคชั่น
โคนันมฤตยูใต้น้ำทมิฬ
เป็นรอบสื่อ
งานรอบสื่อโคนันค่ะเป็นภาค The Movie ด้วยพี่อันนี้พี่รู้ไหมว่าพี่อยู่งานที่ยิ่งใหญ่มากๆจริงเพราะว่าเราอ่ะมีนักพากย์มารวมกับทั้งดารามาหมดเลยแล้วก็มีโคนันตัวจริงเสียงจริงมาด้วยนะ
มีอะไรยังไงบ้าง น้องหลิน จริงเปล่า
ใช่ค่ะพี่ต้องไปตามถ่ายแล้วก็ภายในงานอ่ะเขามีกิจกรรมด้วยแต่ว่ามีแค่ถึงวันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะคะ
โอ้โหวันอาทิตย์นี้เท่านั้นด้วย
เท่าที่ไปแบบว่าฟังข่าวมา
โอ้โหสุดยอดเลยฮะ เมื่อวานเพิ่งไปสำรวจบ้านร้างมาวันนี้นะครับ มางานคนเยอะมาก
พี่รอบหน้าเรา collab กันเดี๋ยวพาหนูกับพี่โบไปด้วย
มันน่ากลัวจริงมันน่ากลัวจริงนะบอกกันเลย
พี่ไปคนเดียวจริงปะเนี่ย
จริงคนเดียวคนเดียว
พี่ต้องทำคลิปแบบเบื้องหลัง การถ่ายทำแล้วพี่ไปคนเดียว
มีครับแต่ว่ามันบางทีมันจะหลอนมากแล้วก็แบบเราตัดออกเอาช่วงเฉพาะที่แบบเราสำรวจเจอของดีๆอะไรเงี้ย
พี่แต่มันอันตรายนะพี่รักษาตัวด้วยหนูเป็นห่วงพี่จริงๆพอรู้ว่าพี่ไปคนเดียว
ขอบคุณครับ ไปคนเดียวไม่มีทีมวันนี้มางานโคนันตอนที่เท่าไหร่พอรู้ไหม
โคนันมฤตยูใต้น้ำทมิฬนี่ค่ะคุณไปรับบัตรยังคะ
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค
ได้2ใบแต่มาคนเดียว
เอา อย่างนี้ต้องทำกิจกรรมหน้าเพจแล้วนะคะ
จะทันไหม
ไม่ทันแล้วค่ะจะเข้าแล้วค่ะ
ไม่ทันแล้ว ขอบคุณนะครับน้องหลินครับบ๊ายบายดาราเซเลบนะครับมาอยู่ด้านในเต็มเลยครับ โคนันใส่มัสคอตนะฮะ ไม่ได้ยินเสียงนะไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวขอดูตัวงานนิดนึงฮะคุโรกาเนะ Key Person นะครับองค์กรชุดดำตำนานมากๆอ่ะบอกเลยนะครับ นี่นะฮะ เป็นเหมือนบูธเกมต่างๆนะครับที่ให้เล่นด้านในอันนี้ก็เข้าไปด้านในเนี่ยประมาณ 6 โมงเย็นนะครับเป็น display ที่จัดอยู่ภายในงานนะทุกคน ก็ค่อนข้างจะกิ๊บเก๋เลยอะดูดิเห็นปะท้องห่วง นะฮะ ฉันจะช่วยเธอให้ได้ และนี้เป็นการเซ็นลายเซ็นนะทุกคนนี่ โอ้โหฝีมือฝีไม้ลายมือนะครับในการวาดนี่ไม่ธรรมดานะครับดูดิหลายๆคนนะ เวทีซึ่งผม คิดว่าวายหมดแล้วนะฮะ
เขาบอกว่าเขาแฟนคลับพี่อะไร
เอาจริงป่ะ
ใช่พี่ที่ทำช่องที่แบบว่าที่ไปแบบสถานที่เก่าๆ
ใช่ครับเป็นการสำรวจยุค 90 นะครับยุคสมัยของพวกเรา
ผมดู อันที่ชอบน่าจะอะไรนะ Imperial ลาดพร้าว
ใช่ครับ
นึกถึงตอนเด็ก
ผมกำลังนินทาพี่อยู่พอดีแล้วพี่ก็เดินมาพอดี
เคย จริงไหมฮะ
กำลังเห็นเขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยพี่คนนี้ทำช่องเที่ยว
ๆอยู่แถวบ้าน
ที่เก่า
เป็นสถานที่ยุคเก่าแล้วก็ยุคเก่านี่คือแบบทุกอย่างนะบ้านร้างบ้านอะไรไปหมดนะครับ
อ๋อผมดูคลิปหนึ่งที่พี่ไปบ้านร้างแล้วไปเจอแบบพวก
โอ้
อะไรวะเกมตลับอะไรสักอย่างอะที่อยู่ชั้นสองชั้นสามจำไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ มีหมดเลยมีทั้งเกมเทปวิดีโอม้วนอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ที่วิดีโอเยอะ
แล้วบางม้วนออกมาก็เจอโฆษณาเก่าเลยอ่ะ90 80เลยก็มี เฮ้ยแต่ผมก็ตามช่องอยู่เหมือนกันนะ
เอาล่ะครับ
ครับผม
เดี๋ยวก่อนพี่เขาจะมาสัมภาษณ์แกเป็นช่องอวยพี่เขาเฉย
create มาก อันนี้ช่องทำมานานยังคือผมเห็นแบบมีอะไรแบบเป็นแนว create ใช่ไหมฮะ
ครับ
แนว create แบบสนุก
ทำมา6 ปีแล้วครับ
6 ปีใช่ป่ะ
ทำเล่นๆอะไรครับไปเรื่อย
เฮ้ยคนตามเยอะ
ขอบคุณครับ
ผมตาม
คอนเทนต์พี่ทำไมถึงมา ถ่ายโคนันเหรอครับ
ผมงงมาก คืออย่างนี้โคนันน่ะมันมีมานานแล้ว
เออ
มันมีมาตั้งแต่สมัยยุคช่อง 9แล้วแต่ก่อนคือเคยมีความคลุกคลีอยู่กับช่อง
เออ
9การ์ตูนแล้วก็น้าต่อยเซมเบ้ก็เลยรู้จักคนในวงการการ์ตูนค่อนข้างเยอะก่อนที่จะมาทำแบบนี้
เชิญมารอบสื่อแล้วก็ ยืนงงๆ
อันนี้มาแล้วมั้งยัง
พวกรอบสื่อหรืออะไรครับ
รอบสื่อฮะ
ปกติก็มาครับ แต่ถ้าเป็นรอบสื่อที่เกี่ยวกับอนิเมะอย่างเงี้ยมันจะแบบ จะมีแต่ช่องที่เกี่ยวอย่างเงี้ยมาแล้วผมจะไม่ค่อยรู้จักใครเท่าไหร่อะไร
เป็นแนวเมะหมดเลย
ใช่
คนนั้นเรายังไม่ว่างเลยนะเนี่ยดูดิเห็นปะ เดี๋ยวผมจะให้ดูบริเวณรอบๆนะคือพยายาม movement ให้ดูทุกคนดูรอบๆนะครับ อันนี้เป็นสื่อมวลชนนะครับ เอาล่ะ ทุกคนดูนะครับ สื่อมวลชนนะครับ ตรงนี้จะ traffic น้อยหน่อยนะครับ มาตรงนี้ดีกว่า โหมี เป็นเหมือนงานแถลงข่าวเลยครับทุกคนนะฮะ โคนันมฤตยูใต้น้ำทมิฬ เอาละทุกคนนะครับเรากำลังขึ้นไปชมภาพยนตร์นะครับที่อยู่ที่รอบ6 โมงเย็นตอนนี้ก็เวลา6 โมงพอดีนะฮะ กับโคนันรอบสื่อนะครับ วันนี้มีเซเลบมาเยอะมากเลยครับทุกคนผมบอกเลยนะคือช่องดังๆมากันเพียบเลยอ่ะ ช่องดังมาเพียบ ซึ่ง ผมก็จำได้ไม่กี่ช่องทุกคน ผมก็จำได้ไม่กี่ช่องนะ แต่เราจะเข้าโรงหนังกันไปแล้วเดี๋ยวเราไปดู อะไรต่างๆโฆษณาเดี๋ยวเจอเพจไหนที่ผม คุ้นๆหรือตามๆอยู่ก็ อาจจะขอเข้าไปถ่ายรูปนะครับ เมื่อกี้ก็มีดารานะครับข้างล่างเป็นซีรีส์วายนะครับทุกคน ใช่โรงเดียวกับที่เรามาดราก้อนบอลซูเปอร์กันหรือเปล่าวะ น่าใช่นะ น่าจะใช่นะน่าจะดราก้อนบอลซูเปอร์แหละ น่าจะอันนี้ ครับ ได้ครับ ซื้อป๊อปคอร์นไหมทุกคน เอาไหม สั่งชุดมาริโอไปอ่ะทุกคน ชุดมาริโอ เรียบร้อยนะครับ
เอาน้ำด้วยนะ
ไปทุกคน ชั้น 8 นะครับ ครับเอาล่ะครับทุกคนก็จบกันไปสำหรับการมาดูรอบสื่อเอโดนาวาโคนันมฤตยูใต้น้ำนะครับทุกคนวันนี้มา complete เรียบร้อยสำหรับการดูครั้งนี้นะผมต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆมีทุกรสชาติเลยตั้งแต่ลุ้นนะฮะระทึกแอคชั่นซึ้งนะครับและเป็นเรื่องที่น่าดูอีกเรื่องหนึ่งเลยนะสำหรับแฟนๆโคนันนะครับ ปั่นจักรยานมาทุกคน <laughs> ผมขอสารภาพเลยว่าผมปั่นจักรยานมานะครับเพราะฉะนั้นผมอยู่นานไม่ได้เพราะตอนนี้ สองทุ่มยี่สิบ แล้วฮะเดี๋ยวต้องเผื่อเวลากลับด้วยนะฮะวันนี้มาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะเดี๋ยวไงผมขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้ก่อนนะครับเป็นเรื่องราวของ โคนันที่สนุกมากๆครับอย่าลืมมาดูกันนะ